เอา
สวัสดีครับปลากระพงหนึ่งมะนาวโอ้ ฟอดกับซ่องโจ้โลกจำแล้วก็อามร์สเลิฟปี้ครับผมสุดหล่อของเฮาแล้วก็พี่ฟ้าผ้าเพื่อนกับเก๋ไก่สไลเดอร์
น้องยังไง
แล้วก็น้องพิมพ์ครับ
พิมพ์รีพาย
น้องพิมพ์สุดสวยน้องพิมพ์เลี่ยมพิมพ์รีไพ่ติ
พิมพ์รีพาย
พิมพ์ที่ลาอะไร
ตอนนี้เขาอยู่หม่องใดกันเนี่ยที่แม่นอยู่สะพานใหญ่ๆนี่ไหม
อยู่ร้านป้าอ้วนป้าพิมค่ะ
อยู่ร้านป้าอ้วนมาสั่นครับ
พระประแดง
อัน
กินข้าวเสร็จเขาก็จะไปหาเล่นน้ำ
เสียชัดว่าเมื่อนี้เสียชัดจะพามาโดดสะพาน
เขาฮิตกันได้ช่วงนี้
<laughs> ไม่มาโดดน้ำผู้ใดเด้อเอาครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องโจ้โลกจำนะครับเบิ่งบรรยากาศนำกันก่อน โดดมามื้อนี้โอ๊บมารอบนี้บ่ถึกแท็กซี่ตัวครับแท็กซี่ดีอยู่ ไว้
ทางเด้อ
ลงรถเว้าไทยพุ่นละเนาะลองเบิ่งตัวป๊าด
หนึ่ง
กินให้เบิดเด้อมันสิอ้วน
มึงแดกหยังอ่ะ
ฮะ
เจ้าของกินหยัง
เขาไม่รู้ว่าจะแดกอะไรอ่ะเขาจะกินกุ้งฝอยอ่ะ
สิว่าให้ฟังทุกคนสิว่าเรื่องบักโจ้ให้ฟัง
เป็นยังอ่ะ
บักโจ้ขึ้นแท็กซี่ว่าไทยจ่อยจ่อย
เออไป
ขึ้นไป
มันหลุดปะ
อะไรไปพระรามสองครับปัจจุบันไปพระราม
เจ๊เอาอยู่บ่อน
หลุดปะ
สามครับ
เจ๊เอาเบียร์อยู่
เอาเลย
บอ
อีสานบอกอยู่เหรอ
คำก่อนเนาะเฮาเนาะ
แม่นแดกก่อน
บ่เว้าอันบ่เว้าอันอีสานตัว ย่านแท็กซี่เขาชาร์จเอาเว้าไทยอย่างเดียวนะ
บัดพ่อไงเว้า
ขับไปไปบอกให้ปุกปุกไปก่อน
บัดพ่อไงเว้าอันอีสานน้ำเขาห่วยนี่
เออ
เอาเขาปะ เขาปะ
เขาพัดก็ได้
เอา
มื้อแลงยังไปอินดี้
ข้าวผัดกลาง
นั่น ไปละ นี่ครับบรรยากาศของเฮาก็จะเป็น
ทีมเอาเบียร์เนาะ
ลักษณะนี้ เดี๋ยวเบิ่งว่าเมนูเฮาสิได้อิหยังกินครับมื้อนี้ก็จังเบิ่งไปก่อน สิฟ้าพาเพิ่นก็เสียชัดที่ว่ากินหยังครับมื้อนี้
กูมันก็นั่งแท็กซี่เว่าไทยนี่ล่ะ เมื่อปีเมื่อซา
เอามึงไปกูคือมาเด้
บัดย้ายป่าเว่าแล้วจ่อยจ่อยอยู่
ไปอยู่เมืองนอกก็ยังเว้าลาวเด้
เขาอยู่10 ปีเขาบ่เว้าลาวบ่เว้าไทยเที่ยดิค่อยขึ้นแท็กซี่เที่ยเดียว พี่ครับไปพระราม3ครับไปดิ
เว้าถือกับไทยเว้าตกอีกเด้
เมนูแรกครับ
ต้องกินดอกคูณที่ดอกบักโจ้
ยายหวงอันนี้ตอนนั้นมันมียอดบักบวบอ่อนๆปนอยู่
เอิ้นว่า ยอดมะละพะนะพี่น้องเอ้ย
มัน มันนึกว่ายอดมาละยอดบักบวบอ่อน
แค่กระดอกคูณบ้านเฮาอยู่
มันร่วมกันอยู่ยอดมาละมันเล่าเอาเล่า มันท้องอืดที่ละดึงมา
มันหยังว่าทาง แม
เรือดำน้ำไม่โจสี่ส้ม
บาทเนี่ย
สี
เรีย
เรื่องหยังเรื่องหยังเกาะ
ส้มเรือดำน้ำไหม
มาฮอดกทมมาฮอดเห็นอันเรือไอ้ยุด
ของใครลูก
เรืออายุธไม่ใช่เรือพี่ยุทธนะ
แม่บาทเนี่ย มาพอดีครับพี่น้องเอ้ย
เรือพี่ยุทธอยู่นู่นอยู่โคก
ที่นี่เหรอ
บ่ มันเป็นเรือ
เรืออายุทธอยู่ทั้งโคกดำน้ำบ่ได้
บุรณะ
บ่มีเครื่องเขาบ่ได้เตรียมเครื่อง
มัน เป็นเรือไอ้หยุดครับ
แถวเรา
แล้ว
พี่ขอตะเกียบค่ะ
อ๋อสีส้มมันเป็นเรือดำน้ำจริงๆนั่นแหละ
ได้ครับ <laughs> มาแล้วครับต้มยำหมูเลย
เรือสีส้มไม่อยู่ข้าง เรือดำน้ำเล็ก
สนุก
เนี่ย มาแล้วครับคนบบ
รีบมามึงก็มา
อหย่างบอกความในใจกันแล้ว โอ้โห
นี่น้องก็มาจากสารคาม
เออหนูก็มาจากสารคามบ้านหนูยิ่งติดร้อยเอ็ด
ยายพัด ยายพัด
นี่ไง
มาหาน้องได้แล้ว
เขาเอิ้นต้มยำยังเนี่ย
เดี๋ยวหมดโอกาสแล้ว
ต้มยำรวมมิตรน้ำข้น
อ๋อ
มาดิไปหลาย
หม้อไฟ
เอาน้ำจากคุณ
ที่นะคนเนี้ย
ห่อนห่อน <laughs> หม้อไฟห่อนห่อน
ก็ไม่ไกลนี่101นั่งรถ
มาครับกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อมากินข้าวนำกัน
เดี๋ยวหนูก็นั่งรถร้อยเอ็ดมา มีตลอดแหละ
อืมหวานดีตัวเอง
โอ้ครับผมขอบคุณครับ ตะเกียบ
นะมานะ
ตรวจดูมือแรกมันบ่ขึ้นก็เศร้าตรวจเลย
อันอิหยังเนี่ย
อืม
ก้อยกุ้งบ่เรื่องใดเนี่ยแม่นบ่
เออคุณไงยำหอยนางรม
มานะมานะ คือ
เออ ครับเริ่มดี
ขยะ มันเป็นน้ำไฟเขียนหัว
ควรนะ อร่อยบ่
ก็นั่งประมาณกับแป๊บเดียว
เปลี่ยนสถานการณ์จากกินข้าวบ้านครับมากินข้าวอยู่กรุงเทพครับ
แซ่บแซ่บก็ขอแซ่บ
อร่อยเลย ชอบ ไม่กินอันนั้น อืม บรรยากาศไม่ได้
แบบเนาะ
คอนเทนต์มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้มากินข้าวก่อนครับช่วงแรก
เขาบอก โอ้ออกจากของตั้งป่า
เดี๋ยวตอนแลงก็สิมีอีก
ทำไมเมา
อยู่กันอยู่
เราจะเบิ่งเมนูต่อไป
ร้านต่างๆนานาแต่เบิ่งเมนูต่อไปกันเลย เป็นแบบใด เบิ่งแต่วิวเราก็ได้เนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ อยู่ข้างแม่น้ำ หม้องแตงโม หม้องพี่แตงโมเลาตกเรือเนาะ อยู่หม้องนี้ล่ะ
ของสินอนจมอยู่ของผมก็คือง่ายเนาะ
เจ้าสิไปนอนจมซะแย่ข้อยตีนต่ำลงเด้
จมอยู่ของก็
มัน
มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน
จม
มาเด้อครับ
แล้วก็ฟื้นเจ้าของเอาไปเล่นก็ได้
นี่ เมนูต่อไปครับ ไปใส่ตะขาดข้าวผัดนี่คือสิบ่ฮอดนะ ต้องกินข้าวผัดก่อน
แบบอยู่
กินข้าวก่อนนะจั่งสิกินหยังได้
กินยาเลย
เออ ได้กินนำเขาเนี่ยนะ
แล้วตอนทำไมน้ำมันออกงั้น ฮะทำไมน้ำมันออกทางเรืองั้น
หมดแล้วครับ เบิ่งกุ้งโลด
มันปั่นเหรอ
มันหนักเนาะมันก็น้ำเข้าเรือเนาะ
เหรอมันก็ปั่นออกอย่างนี้เหรอ
ท่าเรือ
แรงดันมั้งแรงดันขึ้นไป
ที่มีหมู่เฮ็ด งานอยู่ท่าเรือดีกว่า
นะครับขาดบ่ได้เด้เนี่ย
มาแล้ว
ค่ะ
ยำปูม้า
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
โอ้ น่ากินลังมาลังมา
เก๋ไก่ถ้วยบิน
ผู้ <laughs> เดี๋ยวว่าเด้อผู้ใดวีลงผู้ใดพุ่น
มันหมุนเร็วหมุนตุลุตุลุตุลุ
อันนี้ยำปูมาครับ
ของมัก
มีได้เลยหลายเมนูเนาะครับมื้อนี้
เอาทายทายทาย
มากินนำกัน
ไปสิเป็นคนกินบ้าง
ทายนั่นล่ะ
ทายเลิศว่าติ ให้เกียรติเลยครับให้เกียรติเพราะว่าอ้วนนะบ่กินหลายแล้วนะ
เครียดเครียด
จ้างเด็กเสิร์ฟมาพร้อมเด้เนี่ยเด็กเอ็นเด้เนี่ย
เด็กเอ็นค่ะ
เขาจ้างเด็กเอ็นมา
เอ็นยังเอ็นไง
บ่รับงานเอ็น
บ่รับมุกพร้อมได้บ่หันข่อยก็ได้
ถีบ
เฮ็ดมุกบ่ทัน
เอ็นไงก็รับบ่ทันบ่เดี๋ยวนี้
เอาบอกกันบอกท่านผู้ชม FC เพิ่นแหน่นี่โสดบ่เนี่ย
หรือว่ามี สดจ้ะ
สนเร็วแต่
เอ้ยจะเป็นเกี้ยวคือเอี่ยมเนาะ
เออ ใจเย็นเดียวกันที่ต่างกันมองใดเดี๋ยวนี้
เจ้าคือคนเรา
เอามาครับมา
เที่ยวคือคนเว้า
กินม่วนๆน้ำกันนะครับ
เที่ยวคือจังไก่มันนั่นแหละไก่
วาย
อร่อย
มันกับเที่ยวคือกัน
อย่าว่าจังสั้น
เออ
สิพาโดดน้ำดอกมือนี่
ไปที่เหรอไปยืนอยู่คุณ
<laughs> นี่แหละครับพอแล้วเอาน้ำแข็งเท่านี้แหละพี่มองไอ้ใส่ทาง
หนูสิเป็นผู้สู้เองเรา ใจหน่อย
โจ้กินของรส
กุ้งเผามาแล้ว
ตัวใหญ่ มาเด้อมากินน้ำกัน
ใส่ฝาก กุ้งไปปาดไงก็หนาเจ้าใหญ่ <laughs> เอาเนี่ยเสียชัด นุกเกิดจะ
เจ๊เอาจานอันนี้ออก
<laughs> นุกเกิดจังออกคือว่านุกเกิดชาแนล
คนเทร่วมกันรสเจนี่ปีนี้อันเทร่วมกันได้มันเป็นรสชาติเดียวกันไหมเจ้าของ
นุกเกิดชาแนลโทรมาเล่นน้ำมาหันกินหอดหมูกินหอดพวกพะนะ กำลังเว้าหาว่าตายง่ายนุกเกิดว่าโทรไปหากันพอดีอย่างนั้น
เสียชาติสายเปม
เดี๋ยวสายเปครับ มือนี่ละมือมึงที่ขาดระวังก็ฟันมึงแขนขาดเด้อ ซอยเขาแห้งออกกาวอยู่อามสเลอปีนั่น
เอาข่างซอยปีเดี๋ยวเขาปัดป่นวางสองสาม
เอาครับ
ไม่ฟันเสีย
รีบๆหายนะ
กันไทยทอด
FC แห่ง
คะจะได้
สด
คอร้อง
ไปถ่ายคลิปกับพี่ฟ้า
เบิ่งเนาะ
ไปเล่นกับพี่ฟ้าครับอามแน่ครับพะนะเพราะว่า
กันไทย ถ้าทอดสดคนแม่นสิเบิ่ง
มาเล่นกับพี่ฟ้าครับอามแน่พะนะ
แต่จังมาว่าสิไทยทอดสดผืน
กินเห็ดโซ่ในจักตัวเลยเด้อ กินได้อยู่ป่ะ
เออบัตรได้ว่าฉันอ้วน
ไอ้อามกินโชว์นะ
ไออาม
เนี่ย
มันกินไปได้แซ่บ
อามกินไปแล้วแสบตัว
เสียชัด
กินไม่ได้กิน
จัดนี้เสีย
กินอันนี้บ่ค่อยได้
ใส่ซอสอีหยัง
พวกสีโสโปโปแล้วมันกินอิหยังเป็นตาแซ่บ
อื้อ
เนี่ย
โอ้หอน
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะอันนี้ชีวิตจริงค่ะ
โอ้มักบัง
คนละตัวคนละตัวบ่เห็น
เออ
คนละตัว
มักบังเออนี่แหละ
เลือกก่อนเลือกก่อน
พี่เอาตัวใหม่ๆ
เออได้หาตัวพอดีว่าคนละตัวพอดีอีหลี
เอาใหม่ละเจ้า
พี่เอาตัวใหม่ๆ พี่มักดำๆ
เออ เอาคือได้ปลาขาวอยู่กัน
คนบุญหลาย
เอาไปให้ไอ้คอยน้ำตัวนึงนั่น
บ่
อ้อ
ไม่เป็นหยังผัวเสียสละให้เมีย
คนบุญหลาย
เนี่ ย
ไอ้เอาไป
ปาดกันนะ น
แซ่บบ่
ี่
อืม
คำหนึ่งโตหนึ่งเลย
อูมามิ
บางทีเป็นตัวอมเลิกใช่ปะ
มามากูกับอมเลิกคือกัน
ไหนกันนะ ไป ถ่ายบุ้งกล่องตัวเนาะ
เป่าแป๊บเดียวมันสิอู้
โอ้
เอา
คอกันนะ คอกันนะ
มันย่องค่ะเอามาเนี่ยตายายฟ้ามาเนี่ย
เอาไปพิมพ์ เอาไป
บ่ไหว เอาไปสักคนบ่ไหวคือกัน
เดี๋ยวจักกัน
อ้าว
เห็นได้กินน้ำเขาเนี่ย
อยากกินเขาก็ซื้ออันนั้น
อือ
ของ
นี่การกินกุ้งสิบอก
หือ
ร้านนั้นไปย่างหน้าร้านแม่ก็ได้
ทุกคนมันเขาจะบอกกันหูได้การกินกุ้งนี่เลย
นี่เนาะ บ่ต้องไปดีวันจันทร์มันบ่ม่วนแหม
อือหือ
แม่นบ่
ต้องกินเดี๋ยวกัน
คือมื้ออื่นเนาะ
อืม
กินจัดที่เดียวเลยเนาะ
มาแบบ มาบุษบา
เอาปลามาแล้ว
ปลามาแล้วค่ะ
เอามาแล้ ว
มาแล้ว
เปิดแล้ว ร้านนั้นอ่ะ
โอ้โห
เอาเกล็ดโอ้เอาเกล็ดออกแล้ว
เอาแม่
เอาไปเลย จะค้ำกันนะกุ้ง
เอา
กูหูพอดีเดี๋ยวปะ เนี่ย
โอลิเวียเธอบ้านนึงคุณ
โอ้ มันเครื่องไหวทาง
โอ้โห โอเค
เบิ่งก่อนว่าจะเป็นจังไดปลาเพิ่งมาใหม่ ขอเปิดซิงนะครับเด้อคุณนี่
จัดจัด เต็มที่ไปเลย เอาอันนี้กับคนละโตน
ของกินห้อง
เพราะว่าเขาสิไปต่ออยู่นะ
ทริปนี้อีกยาวไกลค่ะ
ว่าจะเป็น
สุดยอดครับ ให้กินเลย
อ้าวน้องพิมพ์ยังบ่กิน
ให้น้องพิมพ์กินนะ
น้องพี่มีบ่ห่วนเนาะไอ้ก็ดี
ลงซะเนาะอามกิน
เดี๋ยวครับ
ที่มันเบิดน่าจะเป็นไม่เอาจาน
ต้องกินน้ำกันครับ หิวข้าวแต่แล้วมาที่นี่ไผก็ได้
โอ้น้ำจิ้ม มีผู้หวาน
ผิด ปวดกุ้งสด
ใส่ยาย แหม สั้นนี่แม่นยังนี่เผ็ดบ่หรือจังไดหรือฮ้อน
หวาน
แซ่บบ่ใหญ่ ร้านนี้
หมึกซาซิมิเขาคือพลาดจริง
สุดยอดเลย
ก็นั่นแหละก็คิดว่า
ย่านที่โตนมัน
ๆเนาะ
ทรมานเว้ย
เป่าเท่ากันค่ะ
ปลาหมึกดิบนี่ดิ
เออซาซิมิที่เขาพาไปกิน
ปลาหมึกที่เขาเอาหัวเสียบลงแก้วแหม
เออ
เนาะมันเป็นตาแสบเนาะ
แม่น
โอ้ยมันทรมานทีเดียวน่ะ
เอาไปเอายังไม่ได้กินจักเที่ย
ก็จะมาเลือกตัวนี้หลี
เออ
ก็เราก็ไปกิน
ประกล้ากินเพื่อน
ไปซ่องเบิ่งมี
เอาครับก่อนปิดคลิปกะจักเป๊กก่อน ปาด โอ้อีซีพระราม3ไหม มันคือวินเดี๋ยวบัดนี้
ข้ามแล้วข้ามแล้ว พระรามสองแล้ว
เอาครับพ่อกติปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปแรกอีกประมาณอยู่10กว่าคลิปนี่แหละครับพอกันไปเรื่อยๆครับอันนี้คือคลิปแรกครับมากินเขาก็อาบสุรปีครับพี่ฟ้าครับน้องพิมพ์แล้วก็เก๋ไก่สไลเดอร์เมนูมันนี่ก็หลากหลายครับพี่ฟ้าพามาอีหยังมู่นี่
ตามต่อไป
สะพานภูมิพล2โอ้ยอ่านออกว่าว้ายคือตายตายังดีอยู่ครับผม
ที่ไม่เห็นหงเนี่ยใส่ตา
ป้าเอาปิด
<laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ซองโจ้โลกจำแล้วก็อาร์มสเลอปีน้ำครับผมมื้อนี้ก็อาร์มสเลอปี
ฝากช่องอาร์มได้ช่องไหมคะ
อาร์มสเลอปีมาลงคลิปจักเทียบ่เป็นหยังครับโจจะลงเองครับผม เจ้านี้ครับ
โจครับครับสวัสดีครับ
เปิดแก้วเว้ย
สวัสดีค่ะ
แก้ว
บ๊ายบายค่ะ